สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่แมวบังสปอย วันนี้แมวบังจะมาสานต่อความสยดสยอง เมื่อมฤตยูดึกดำบรรพ์กลายร่างเป็นสัตว์นรกที่ดุร้าย และออกไล่ล่าเขมือบมนุษย์ พวกเขาจึงต้องทำทุกทางเพื่อเอาชีวิตรอดกับ Tremors Aftershocks ทูตนรกล้านปี 2 เรื่องราวจะสนุกลุ้นระทึก และตื่นเต้นขนาดไหนนั้น เราไปชมสปอยพร้อมกันเลยครับ หลายปีมาแล้วหลังจากเหตุการณ์ที่เจ้าหนอนยักษ์ไล่เขมือบผู้คนในเมือง Perfection Valley พวกเอิร์ลกำจัดหนอนยักษ์และปกป้องเมืองไว้ได้ ในฐานะวีรบุรุษที่กำจัดพวกหนอนยักษ์ทำให้พวกเขาโด่งดังและทำเงินได้มหาศาลมาก แม้แม็กกี้และคนอื่นๆ จะย้ายไปอยู่ในเมืองใหญ่กันหมดแล้ว แต่เอิร์ลยังคงผูกพันและเลือกที่จะใช้ชีวิตอยู่ในเมือง Perfection Valley ในขณะที่เอิร์ลกำลังทะเลาะกับนกกระจอกเทศอยู่นั้น ก็มีคนแปลกหน้ามาหาเขา ชายคนนี้คือผู้จัดการบ่อน้ำมันปิโตรมายา บ่อน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดในเม็กซิโก เขาบอกว่า บ่อน้ำมันของเขาโดนบางอย่างจู่โจม มันเขมือบคนงานเป็นจำนวนมาก เหล่าคนงานต่างหวาดกลัว แห่กันลาออกจนบ่อน้ำมันต้องปิดเป็นการชั่วคราวแล้ว เจ้าสิ่งที่เขมือบเหล่าคนงานมันจะต้องเป็นพวกหนอนยักษ์กลาบอยไม่ผิดแน่ ในฐานะผู้ที่เคยกำจัดพวกหนอนยักษ์ได้ ผู้จัดการจึงคิดว่า เอิร์ลจะต้องช่วยบริษัทของเขาได้ ผู้จัดการเสนอเงิน 50,000 เหรียญต่อหนอนยักษ์1ตัว และ 100,000 เหรียญหากเอิร์ลสามารถจับมันเป็นๆได้ เป็นจำนวนเงินที่เยอะมาก แถมทางกองทัพยังสนับสนุนโดยการส่งยุทโธปกรณ์จำนวนมากมาให้อีกด้วย ยิ่งไปกว่านั้นเกรดี้ยังทำหน้าที่คอยเป็นผู้ช่วยในการกำจัดพวกหนอนยักษ์ นั่นจึงทำให้เอิร์ลตกลงรับข้อเสนอนี้ พวกเขาออกเดินทางไปยังพื้นที่เกิดเหตุณบ่อน้ำมันปิโตรมายา ในตอนนี้บริษัทหยุดการขุดเจาะน้ำมันไว้ และอพยพคนงานออกจากพื้นที่เกิดเหตุแล้ว จะเหลือพนักงานอยู่เพียง 3 คนเท่านั้น นั่นก็คือเคท นักธรณีวิทยา ฮูลิโอ และเปโตร พวกเขาจะเตรียมอาวุธและติดตั้งเครื่องวัดแรงสั่นสะเทือน ทันทีที่เจ้าหนอนยักษ์พุ่งตรงมาที่รถ พวกเอิร์ลจะสามารถมองเห็นมันได้ผ่านจอมอนิเตอร์ เช้าวันต่อมาเอิร์ลและเกรดี้ก็เริ่มปฏิบัติการออกตามล่าพวกหนอนยักษ์ พวกเขาไปยังตำแหน่งสุดท้ายที่เจ้าหนอนยักษ์เขมือบคนงาน พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นทุ่งหญ้า มีหินน้อยมาก พวกหนอนยักษ์จะเคลื่อนที่รวดเร็วมากในภูมิประเทศแบบนี้ แต่เอิร์ลและเกรดี้มาพร้อมอาวุธสุดไฮเทคที่สามารถกำจัดพวกหนอนยักษ์โดยไม่จำเป็นต้องเสี่ยงตาย หนึ่งในนั้นก็คือรถบังคับบรรทุกระเบิด รถบังคับที่วิ่งไปรอบๆทำให้เจ้าหนอนยักษ์สัมผัสได้ และทันทีที่เจ้าหนอนยักษ์เขมือบรถบังคับ เอิร์ลจึงทำการกดระเบิดทำให้เจ้าหนอนยักษ์ระเบิดแหลกเป็นชิ้นๆ ถือเป็นไอเดียที่ฉลาดมาก พวกเอิร์ลเดินหน้ากำจัดหนอนยักษ์อย่างต่อเนื่อง พวกเขากำจัดมันได้เป็นจำนวนมาก โดยไม่ต้องเสี่ยงตายแม้แต่น้อย ในขณะที่กำลังพักเกรดี้เปิดวิทยุ แล้วดันเผลอวางมันไว้บนพื้น นั่นจึงทำให้เจ้าหนอนยักษ์เขมือบวิทยุเข้าไป วิทยุยังคงดังอยู่ในท้องของเจ้าหนอนยักษ์ พวกเอิร์ลจึงรู้ตำแหน่งของมันจากเสียงวิทยุที่ดังอยู่ในท้อง เจ้าหนอนยักษ์กลับมาอีกครั้ง และมันเขมือบโซ่ที่ผูกติดกับรถเข้าไปแล้ว พื้นที่โดยรอบเป็นทุ่งหญ้าบวกกับความแข็งแกร่งของเจ้าหนอนยักษ์ทำให้มันสามารถลากรถที่มีน้ำหนักหลายกิโลได้ แต่โชคอย่างดีที่รถชนเข้ากับเนินหินทำให้โซ่ขาด เอิร์ลและเกรดี้จึงรอดมาได้ แต่แล้วเครื่องวัดแรงสั่นสะเทือนก็ตรวจพบหนอนยักษ์เป็นจำนวนมากตรงมาทางพวกเขาด้วยความเร็วสูงหนอนยักษ์พวกนี้ดุร้ายและมีเยอะมากลำพังเอิร์ลและเกรดี้ไม่มีทางกำจัดจนหมดได้ เอิร์ลจึงติดต่อหาคนที่เขาคิดว่าสามารถช่วยเขากำจัดพวกหนอนยักษ์ได้ คนคนนั้นก็คือเบิร์ดนั่นเองครับ โดยเบิร์ดเพิ่งจะโดนเมียทิ้ง หากได้ระเบิดพวกหนอนยักษ์เล่น คงทำให้เขาลืมเรื่องเมียได้บ้าง เบิร์ดจึงเดินทางมาสมทบกับเอิร์ลและเกรดี้ โดยเขาขนระเบิดมาเต็มคันรถ และเขาอยากปลดปล่อยอารมณ์ใส่พวกหนอนยักษ์เต็มทีแล้ว ทั้งสามจึงออกเดินทางไปยังพื้นที่เป้าหมาย โดยแยกกันไปคนละทิศ ในขณะที่เบิร์ดสนุกกับการระเบิดพวกหนอนยักษ์ด้วยรถบังคับ ทางด้านพวกเอิร์ลก็ตรวจพบสิ่งผิดปกติอย่างมาก เครื่องวัดแรงสั่นสะเทือนตรวจพบเจ้าหนอนยักษ์ แต่แทนที่มันจะจู่โจม มันกลับดำดินหนีพวกเขา เอิร์ลจึงตัดสินใจขับรถตามเจ้าหนอนยักษ์ตัวนี้ เพื่อดูว่ามันกำลังจะทำอะไรกันแน่ ทันใดนั้นเจ้าหนอนยักษ์ก็ทะลวงขึ้นมาจากพื้นทำให้รถเสียการควบคุมแล้วถลายลงมาจากเนินจนเสียหาย และไม่สามารถแล่นต่อไปได้ เอิร์ลและเกรดี้กะจะใช้รถบังคับระเบิดเจ้าหนอนยักษ์ แต่หนอนยักษ์ตัวนี้ดูจะไม่สนใจพวกเขา มันเอาแต่ส่งเสียงร้องออกมาดังมาก หรือมันอาจจะกำลังป่วยก็เป็นได้ และทางบ่อน้ำมันปิโตรมายาตกลงที่จะจ่าย 100,000 เหรียญหากสามารถจับหนอนยักษ์เป็นๆได้ พวกเขาจึงวิทยุเพื่อขอให้ทางปิโตรมายาส่งรถบรรทุกและกำลังเสริม เพื่อมาขนย้ายเจ้าหนอนยักษ์ รออยู่นานมากแต่ก็ยังไร้วี่แววของกำลังเสริม และเจ้าหนอนยักษ์ยังคงร้องออกมาอย่างต่อเนื่อง เอิร์ลและเกรดี้จึงตัดสินใจกลับไปดูมันอีกครั้ง แต่เมื่อมาถึงก็พบว่าเจ้าหนอนยักษ์ตายแล้ว ดูเหมือนมีบางอย่างกัดกินมันจากภายในร่าง หรือแย่กว่านั้นหนอนยักษ์ที่พวกเขากำลังเผชิญ อาจจะเป็นแค่ตัวอ่อนหรือดักแด้ หากเป็นแบบนั้นก็แปลว่ามันสามารถพัฒนาเป็นบางอย่างที่สยดสยองกว่าหนอนยักษ์ก็เป็นได้ ไม่นานนักพวกเขาก็มองเห็นรถบรรทุกแล้ว แต่จู่ๆรถบรรทุกก็หยุดชะงัก โดยเครื่องวัดความสั่นสะเทือนก็แสดงให้เห็นว่าไม่มีหนอนยักษ์อยู่แถวนี้ เอิร์ลและเกรดี้จึงตัดสินใจเดินไปที่รถบรรทุก แต่เมื่อมาถึงพวกเขาก็พบรถบรรทุกที่โดนบางอย่างทำลายจนไม่เหลือซาก และดูเหมือนกำลังเสริมจะโดนเขมือบไปแล้ว ทางเดียวที่จะรอดคือเอิร์ลและเกรดี้จะต้องวิ่งไปที่หอบังคับวิทยุเพื่อติดต่อขอความช่วยเหลือ แต่เมื่อมาถึงก็พบว่ามีบางอย่างทำลายหอบังคับวิทยุจนพังพินาศ แต่พวกเขาก็ไม่ได้มาเสียเที่ยว มีรถที่น่าจะพอใช้การได้ ในขณะที่พวกเอิร์ลกำลังพยายามต่อสายตรงรถคันนี้ พวกเขาก็ต้องหยุดชะงัก เพราะมีบางอย่างกำลังตรงมาทางนี้ พวกเขาคิดว่ามันจะต้องเป็นเจ้าหนอนยักษ์ที่วิวัฒนาการแล้วไม่ผิดแน่ จากหนอนยักษ์ที่ใหญ่ยาวราว10 เมตร วิวัฒนาการกลายเป็นสัตว์ประหลาดตัวเท่าลูกหมา แถมไม่มีตาไม่มีหูอีกด้วย แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ยังล่าเหยื่อได้ โดยใช้อวัยวะตรวจจับคลื่นความร้อน นั่นจึงทำให้มันพุ่งจู่โจมพวกเอิร์ลอย่างบ้าคลั่ง เอิร์ลและเกรดี้กระหน่ำยิงจู่โจมจนสามารถกำจัดเจ้าหนอนมีขาได้ตัวหนึ่งแล้ว ทั้งคู่รีบต่อสายตรงรถแล้วขับกลับไปที่ปิโตรมายา ก่อนที่จะโดนหนอนมีขาพวกนี้เขมือบจนไม่เหลือซาก เช้าวันต่อมาที่ปิโตรมายา จากเหตุการณ์ที่หอบังคับวิทยุถูกทำลายทำให้เคทและฮูลิโอไม่สามารถติดต่อพวกเอิร์ลได้ ในขณะที่พวกเขากำลังหาทางออกอยู่นั้น เจ้าหนอนมีขาก็ย่องมาเขมือบฮูลิโอ มันเขมือบเขาต่อหน้าต่อตาเคท และในขณะที่เคทกำลังแย่ พวกเอิร์ลก็มาถึงและช่วยเคทเอาไว้ได้ หนอนมีขาพวกนี้ล่าเหยื่อโดยใช้อวัยวะตรวจจับคลื่นความร้อน มันจึงจู่โจมทุกอย่างที่มีความร้อน รวมถึงเครื่องยนต์รถด้วย ไม่นานนักเบิร์ดก็มาถึง สภาพเขาอย่างกับเพิ่งกลับมาจากสงครามโลก เบิร์ดบอกว่าหนอนมีขามากกว่า 30 ตัวรุมเขมือบเขา เขากระหน่ำยิงถล่มพวกมันด้วยอาวุธทั้งหมดที่มี และหาทางหนีมาได้ และเขายังสามารถจับมันมาเป็นๆได้ตัวหนึ่งด้วย จากการวิเคราะห์ความเป็นไปได้หนอนมีขาพวกนี้หูหนวกตาบอดมันล่าเหยื่อโดยใช้อวัยวะตรวจจับคลื่นความร้อน และลิ้นของมันสามารถตวัดหาอาหารได้ และเมื่อมันกินจนอิ่มเต็มที่ มันสามารถผลิตตัวอ่อนได้ โดยไม่จำเป็นต้องสืบพันธุ์เลยด้วยซ้ำ นั่นแปลว่าหนอนมีขาพวกนี้สามารถแพร่พันธุ์ได้รวดเร็วมาก พวกเขามัวจดจ่อกับตัวที่จับมาได้ โดยที่ไม่ทันสังเกตเลยว่า หนอนมีขาจำนวนมากเขมือบเสบียงของเบิร์ดจนหมดเกลี้ยง และพวกมันผลิตตัวอ่อนจนมีจำนวนมากหนอนมีขาไล่เขมือบพวกเอิร์ลอย่างบ้าคลั่ง พวกเขาวิ่งสุดชีวิต แล้วหนีมาหลบในอาคารที่กำลังก่อสร้าง หากแอบหลังวัตถุที่หนาพอก็จะสามารถปกปิดความร้อนของร่างกายทำให้พวกหนอนไม่สามารถตรวจจับได้ พวกเขาใช้ประตูของอาคารที่กำลังก่อสร้างกำบังตัวไว้ แล้วพากันเดินไปที่รถ แต่ก็มีหนอนตัวหนึ่งขวางทางพวกเขา เบิร์ดจึงยิงเจ้าหนอนตัวนี้ด้วยปืนทำลายรถถังสมัยสงครามโลก จนเจ้าหนอนแหลกเป็นชิ้นๆ ปืนทำลายรถถังมีพลังทำลายล้างสูงมาก มันทะลวงทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า รวมถึงรถคันสุดท้ายที่เป็นสิ่งเดียวที่จะพาทุกคนหนีไปจากที่นี่ด้วย ในขณะที่กำลังหาทางหนีอยู่นั้นหนอนมีขาจำนวนมากก็โผล่มา แล้วไล่เขมือบพวกเขาอย่างบ้าคลั่ง ทุกคนต่างกระจัดกระจายกันไปคนละทิศ เอิร์ลและเคทหนีมาหลบในครัว แต่ประตูคงกันพวกเขาจากพวกหนอนได้อีกไม่นานนัก ทันใดนั้นเอิร์ลก็คิดแผนได้ เขาเอาเสื้อไปต้มในน้ำร้อนทำให้เสื้อมีอุณหภูมิที่สูงมาก แล้วใช้เสื้อตัวนี้หลอกล่อพวกหนอน เอิร์ลและเคทจึงใช้จังหวะนี้หนีมาหลบบนถังน้ำมันได้ เอิร์ลเกรดี้และเคทติดอยู่บนถังน้ำมัน ส่วนเบิร์ดติดอยู่ในรถแทรกเตอร์ และเขาไม่เหลืออาวุธจะต่อกรกับพวกหนอนแล้ว สิ่งที่พวกเขาทำได้คือรอความช่วยเหลือเท่านั้น แต่หนอนพวกนี้ฉลาดมาก มันพยายามต่อตัวให้สูงขึ้น เพื่อที่จะเขมือบพวกเอิร์ลที่หลบอยู่บนถัง โดยเบิร์ดพยายามล่อพวกหนอน เขาวิ่งเต็มสปีดเข้าไปในโรงรถ โดยมีพวกหนอนไล่ตามมาอย่างกระชั้นชิด เบิร์ดหนีออกมาจากโรงรถ และสามารถปิดประตูขังพวกหนอนเอาไว้ในโรงรถได้ แต่ในโรงรถดันมีเสบียงอาหารเป็นจำนวนมาก หากหนอนพวกนี้เขมือบอาหารแล้วแพร่พันธุ์ต่อไปเรื่อยๆ พวกมันคงพังโรงรถออกมาแน่ๆ แต่แล้วเอิร์ลก็คิดแผนได้ รถของเบิร์ดเต็มไปด้วยระเบิดเป็นจำนวนมาก และมันจอดอยู่ในโรงรถ หากแอบเข้าไปในโรงรถแล้วเอาระเบิดออกมาได้ ก็จะสามารถระเบิดหนอนพวกนี้จนไม่เหลือซาก เอิร์ลใช้ถังดับเพลิงฉีดใส่ตัวเขาเพื่อลดความร้อนทำให้หนอนพวกนี้ไม่สามารถตรวจจับเขาได้ พวกมันเขมือบเสบียงอาหารอย่างบ้าคลั่ง และแพร่พันธุ์จนมีจำนวนมาก เอิร์ลจะต้องรีบเพราะความเย็นคงอยู่อีกไม่นานนัก และในที่สุดเขาก็มาถึงรถของเบิร์ดแล้ว เป็นเวลาเดียวกับที่ความร้อนในร่างกายเขาเริ่มสูงขึ้นทำให้พวกหนอนมองเห็นเขาและพวกมันจู่โจมเขาอย่างบ้าคลั่ง เอิร์ลจึงไม่มีทางเลือก เขากดระเบิดเวลาแล้วโยนมันทิ้งลงไปในรถที่เต็มไปด้วยระเบิดจำนวนมาก โดยคนที่เหลือก็ช่วยเอิร์ลออกมาทางหน้าต่างได้ ทันทีที่เบิร์ดรู้ว่าเอิร์ลติดตั้งระเบิดเวลาไว้ในรถของเขาที่มีระเบิดมากกว่า2 ตันครึ่ง เบิร์ดจึงบอกให้ทุกคนวิ่งสุดชีวิต และไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะไกลได้ ทันใดนั้นโรงรถไม่สิทุกอาคารของปิโตรมายารวมถึงพวกหนอนมฤตยูก็ถูกระเบิดจนแหลกเป็นชิ้นๆ เป็นอีกครั้งที่เอิร์ลและพรรคพวกสามารถกำจัดหนอนมฤตยูได้ แต่ใครจะไปรู้ อาจจะมีพวกมันหลงเหลืออยู่อีกก็เป็นได้ ก็จบกันไปแล้วครับกับ Tremors Aftershock ทูตนรกล้านปี 2 เพื่อนๆรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยครับ และเช่นเคยครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆ ในช่อง meowbang และเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆ แบบนี้ต่อไป และถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดกระผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย